นี่ครับ ดูความน่ากินของเนื้อปลาดุก ต้องเด้งๆอย่างนี้เลยเนาะ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ พริกแกงเผ็ดเลยครับ ผัดพริกแกงด้วยไฟอ่อนๆจนพริกแกงหอมนะครับ ปลาดุกที่เราหั่นเป็นท่อนไว้นะครับ ให้นำลงผัดกับเครื่องแกง เมนูกับข้าววันนี้ก็คือ แกงปลาดุกกับมะเขือนะครับ ปลาดุกเนี่ย เวลาทำให้เราล้างคาวเมือกด้วย เกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับปลาดุกเราจะได้ ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะ ใช้เวลาผัดกับพริกแกงไปสักครู่นะครับ พอเนื้อปลาดุกเริ่มเด้งขึ้นมาเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย ถ้าได้น้ำซุปเนี่ยแกงเราก็จะมีความกลมกล่อม เทให้ท่วมเนื้อปลาดุกเลยนะครับ น้ำแกงเริ่มเดือดนะครับผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลา น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสที่ที่ก็ตามด้วยมะเขือพวงนะครับเพราะผมต้องการให้มะเขือพวงนิ่มนิดนึง หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดครับเพิ่มความหอม มะเขือเปราะเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะครับ มะเขือพวงเปลี่ยนสีแล้วครับผมก็จะตามด้วยมะเขือเปราะ นี่ครับ ดูความน่ากินของเนื้อปลาดุก ต้องเด้งๆอย่างนี้เลยเนาะ โอเคมะเขือเรานิ่มนะครับปิดท้ายด้วยใบกะเพรา ถ้าใครชอบใบยี่หร่าก็จัดใบยี่หร่าเลยนะครับจะได้ความเผ็ดร้อน เป็นแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงปลาดุกกับมะเขือฝีมือครัวเรียมใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงปลาดุกกับมะเขือฝีมือครัวเรียมใจนะครับน่าทานมากเลยครับควันงี้ฉุยๆเลยคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ